นะ
ลมด้วยสบาย
อืม
แดดก็ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
วันนี้ดีหน่อยนะไม่ค่อยร้อน
วันนี้ไม่ค่อยร้อน
เออ
มันอาจจะร้องไห้ที่กรุงเทพก็ได้นะแม่
อืม
ถุงละเท่าไหร่ครับดินเนี่ย
20
แพงไหมเนี่ย
20
มันไม่มีอะไรเลย
เรียบร้อยนะ
ครับผม
อ่าแต่ช่วยตบหน่อยเออ
แค่นี้เองเหรอ
ดินถุงนึงมีไม่เท่าไหร่ครับ
น้อง
อ่า
ต้องซื้อเยอะกว่านี้
มันน้อย
ต้องซื้อกี่ถุงเนี่ยนี่ใส่กี่ถุง
8
นี่8 6
ปีที่แล้ว6เองอ่ะ
โอ้ยอย่างนี้ต้องเท่าไหร่ถึงได้เยอะ
20ถุง
ถ้าซื้อ
อ่ะลง
20ถุงนะ ถ้าซื้อ20ถุงนะ ซื้อหน้าดินมาไอ้6 ล้อหนึ่งยังถูกกว่ามั้ง
6 ล้อเลย
โอ้เล่น6ล้อเลย
6 ล้อเลย อ่ะ อ่ะอ่ะ
ไปจะเขียนสีไปแล้วเขียนสี
โก้พวงมาลัย
เอาน้ำไปพรมก่อนน้ำไปพรมก่อนแล้วค่อยนั่นอ่ะเอาน้ำเนี่ยไปพรมเนี่ย
ได้เลย ค่อยๆได้
ลาด พรมข้างบนอ่ะพรมตรงดินที่นั่นอ่ะนี่ใครจะทาสีอ่ะ
ไป
ทาสี
หาสี
ใครจะทาสี
นะแต่จริงๆเจ๊ก็ชอบทำข้างบนนะโอ้เจ๊ทำข้างบนให้ก็ได้
ใครจะทาสีมาทา
แค่อ๋อมันก็พรมน้ำไปสิ
ใครจะทาสีอ่ะ
เป็นหน้าๆใช่ไหม
บอกอาม่าเย็นเย็น
เย็นๆนะ
ใครจะทาสี
โอ๊ย เอาตรงก็ตรงนี้ให้
เออไหวไหมจะขนของเนี่ยแม่ปูเสือไหม
ไม่เดี๋ยวก่อนเอา ไปซึ่งไปทาสีเดี๋ยว
เอ๊ะเอานี่มาให้
บอกอาม่ากงเย็นเย็นนะ
เออวางของวาง
เน้นหน้าๆหน่อยใช่ไหม
ข้างหน้าตรงกลางอ่ะตรงกลางอ่ะ
นี่กินได้ใช่ไหมเนี่ย
ได้
โกไม่ทาสีก่อนแล้วค่อยแขวน
เออ อยากให้อาม่าหอมหอม ผมอยากให้อาม่าหอมหอม เห็นหน้า เห็นแต่หน้าที่เทียบแขวนเนี่ย
ไปทาสีกันเหรอ